ตู้ skin คอลเลคชันชุดว่ายน้ำเทพีหิมะ งานนี้มาเฟี้ยวฟ้าวชุดอย่างสวย skin อย่างว้าว มีอะไรในตู้ skin คอลเลคชันนี้บ้าง เดี๋ยวพาไปดูกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนกับกู้ skin หิมะนะครับเป็นตู้ skin ซัมเมอร์ 2025 ก็ถือว่านานๆทีมีตู้ skin คอลเลคชันมาทีนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สวยมากๆครับดูครับ detail รายละเอียดน้องงดงามมากโอ้โหเดี๋ยวนี้เขาเหมือนแบบมุ่งเน้นทำ skin แบบเรียกนะ skin ตัวผู้หญิงเลยอะสวยทุกตัวเลยนะครับงดงามทุกตัวเลยนี่ก็เป็นทางด้านของเทพีหิมะนะร่างดงร่างเด็กไม่เอาขอเป็นร่างโตเป็นสาวเลยก็แล้วกันนะทางด้านของตัว skin หิมะนี้นะครับก็จะมาในเตรียมชุดซัมเมอร์นะจะมี skin ที่เป็นชุดคล้ายๆเจ้าหญิงหิมะอยู่นะครับในร่างดั้งเดิมนะยังไงต้องใส่ skin นะแต่ว่าร่างดั้งเดิมไม่ค่อยสวยครับอันนี้ตัวละครนี้5ดาวแดงนะครับแหมสะบงสะบัดได้ด้วยนะแล้วก็ตัวละครนี้นะครับนี่แบบพวกชายกระโปรงมาสะบัดได้สวยงามมากอันนี้เป็นร่างตัวซัมเมอร์นี้นะครับโดยตู้นี้เนี่ยจะมาพร้อมกับทางด้านของกระดูกฟิวชั่นของตัวน้องไปเลยในตัวนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดูดีงดงามมากๆเลยนะตีจากข้างนอกด้วยนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับอันนี้จะมีตั๋วการใช้นะครับตีหาวงแหวนทั่วไปนะครับ40 ครั้งก็ได้รับแล้วแล้วก็จะมีที่เป็นตีสัตว์วิญญาณนู่นนี่นี่นั่นต่างๆเนี่ยแต่ละวันเนี่ยได้ตั๋วสูงสุดเนี่ยเห็นไหมครับทั้งหมดเนี่ย61 ใบนะครับ11 ใบบวกกับอันนี้ที่จะไม่ได้ทำสำเร็จนะ11 เป็น 16 นะครับน่าจะประมาณ 20 ใบครับสูงสุดที่เราจะได้รับคือ 20 ใบต่อวันแต่ว่าต้องมีไส้กรอกในการเล่นหน่อยนะพอดีไส้กรอกจานไม่พอก็เลยแบบขำๆไปนะแล้วก็ทางด้านของตัวร้านค้านะครับมาร้านค้าซื้อนะครับก็จะมีเป็นทางด้านของตัวอันนี้ครับ98เนี่ยได้10 ครั้งนะครับจริงๆก็เพียงพอนะอันนี้ซื้อมาก็ได้40 โลแล้วแล้วก็จะมีเป็นเติมรายวันนะครับโอ้โหคือเขาเหมือนแจกเลยอะ19 บาทอะได้30 ใบเลยครับได้3โลเลยอะโอ้โหเขาถือว่าให้รอบนี้ให้เยอะมากเลยนะครับแต่ว่าไม่มีของรางวัลอื่นๆเลยนะในกล่องนี้มีแต่ตั๋วครับตั๋วเพียวๆเลยอะนะครับตั๋วเพียวๆเลยทางด้านของตัวของรางวัลเพิ่มเติมเมื่อกี้นะครับถ้าสมมติว่าในกรณีที่เรา ใช้ถึงนะครับจะมีแหวนให้กับเราด้วยแหวนเลือกออฟได้ไม่ว่าจะเป็นช้างหรือว่าแหวนมังกรทอง แหวนนี้คือแหวนสายคอนที่น่าจะดีที่สุดในเกมถ้าไม่นับรวมความเป็นล้านปีนะครับนี่จะเป็นแหวนที่ ค่อนข้างเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากเลย อันนี้เปิดถึงขั้นนั้นก็จะได้ของมันเพิ่มเติมนะครับ ทางด้านของตู้กิจกรรมนี้ของรางวัลก็จะมีทางด้านของ skin นะครับการันตีเหมือนที่จารย์อ่านเหมือนน่าจะประมาณ70นะครับ กระดูกฟิวชั่นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะ ดูเหมือนว่ากระดูกเนี่ยจะอยู่ 250 นะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้น่าจะเป็น180หรือเปล่านะครับอันนี้จะเป็นตัวแก่นนะครับแก่นเพิ่มเติมสำหรับใครที่จะเอาไปอัพของนะครับชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นชิ้นที่ดี ความเสียหายสุดท้ายที่ศัตรูได้รับเพิ่มขึ้น 240% นะครับ โดยดาวคะแนนดาวเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอีกดังนั้นอันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์ของ อาวุธวิญญาณนะแล้วก็จะมีเป็น skin แบบ skin ทั่วไปครับแบบที่เราได้เจอกันทั่วไปเลยนี่ skin ลุงนะครับใครขาดอะไรก็มาเอากันได้มียัน skin นี่ด้วย มี skin น้องเซียงเซียงในนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้จากตู้น้องมาเอาในนี้ก็ได้เนี่ยมี skin เซียงเซียง skin อี้ห่าว skin ปิงตี้นะครับโหมีทุก skin เลยอะถือว่าดีมากเลยหน้านี้ การันตีก็น่าจะไม่ได้ดูน่ากลัวขนาดนั้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าคอลเลคชัน skin จะเป็น70หรือเปล่านะ เพราะว่า skin จันว่าน่าจะสูงนะครับ ก็ feel ประมาณนี้จันไม่ชัวร์เรื่องการันตีก็มีแหวนนะครับ สำหรับคนที่จะส่องหาแหวนเนี่ยจะได้สูงสุด16วงได้ครั้งละ2วงนะครับครั้งละ25 25ก็ได้แหวน1วงแล้วอะ ถือว่าโอเคนะ จันว่าถือว่าโอเคเลยอะ แต่ว่ามันแปลแบบตอนมันแปลบรรทัดของตัวของรางวัลการันตีนี่ดูยากมากเลยนะครับเพราะว่าของรางวัล gift set ใหญ่สุดรางวัลใหญ่เนี่ยอ๋อเทพีหิมะนี่การันตี350ครับกระดูกเนี่ยการันตี250แก่นอันนี้180นะครับเอ้าเชี่ยมือลั่น กูไปสุ่มซะละ แก่นอันนี้180นะครับ skin เลือกได้นะครับ70นะสำหรับ skin collection นะครับก็จะมีของรางวัลหนึ่งที่เป็นตัวทั่วไปนะแหวนเนี่ยการันตี25นะครับได้รับสูงสุด16ครั้งแต่ว่าการันตี350เลยอะ350คูณ50เอ้ยคูณ10ไปครับ ครั้งละ1จึกอะ 3,500 ใบอะอันเนี้ย ก็ถือว่า สูงอยู่นะ แต่ว่าตู้เนี้ยส่วนใหญ่แล้ว skin ออกไวครับมันชอบออกเร็วอะแต่ไม่รู้ว่าดวงแต่ละคนจะเป็นยังไงนะ มา ขำๆ ไม่เห็นมีของรางวัลอะไรดีๆให้กูเลย โอ้โห ไม่มีจริง ไม่มีจริงของรางวัลให้เรา40ใบมาโหไม่พอด้วยไม่พอ อึ๊บ โอ้โห แต่ปกติแล้ว skin ออกไวอยู่ แต่อยากได้จริงนะ skin นี้นะครับ สุ่มตู้นี้คุ้มมากเลย ได้อันนี้ด้วย ได้กระดูกฟิชชั่นด้วย ได้แหวนอันนี้สำหรับทำขึ้นล้าน ขึ้น 800,000 จะไปเตรียมไปขึ้นล้านกันแล้วแต่แต่ละคนคุ้มเลยอ่ะ ได้ rune แดงด้วยนะครับ ถือเป็นตู้ที่น่าสนใจและดีมากเลย สวย
ก็เกือบลืมแปลให้นะครับสำหรับกระดูกของตัวทางด้านของปิง ไม่ใช่ปิงตี้ดิ เสียตี้นะครับ1ดาวแดงเนี่ยเวลาที่เราติดลบเต็มของตัวอุณหภูมินะครับจะได้รับหัวใจแห่งฤดูหนาว ถาวรเลยแต่ละชั้นเพิ่มความเสียหาย 10% นะครับให้กับศัตรูทั้งหมดสูงสุด 5 ชั้น 4 ดาวนะครับสำหรับศัตรูทุกตัวที่อยู่ในสถานะแช่แข็งจะโดนความเสียหายสุดท้ายจาก หัวใจแห่งฤดูหนาวเนี่ย 10% สูงสุด 50% นะครับ ถือว่าเป็นชิ้น buff ที่ ดูดีมากๆจารย์ก็เกือบลืมแปลไปเลย 5 ดาวในโหมด PVP เนี่ยทำให้ศัตรูติดหัวใจฤดูหนาวเพิ่มขึ้น 1 ชั้นนะครับ และศัตรูไม่สามารถปลดปล่อยทักษะวิญญาณหรือโจมตีปกติใดๆได้เลยโอ้โหอันนี้โหดมาก 6 ดาวนะครับเมื่อ stack หัวใจฤดูหนาวเต็มความเสียหายสุดท้ายของเพื่อนร่วมทีมจะเพิ่มขึ้นถาวร 200% โหดจัด
ก็เป็นตู้ skin collection ที่นานๆมาทีนะครับ ปี 2025 นี้ก็จะ จัดกันสำหรับ skin สุดเซ็กซี่ ทางหน้าของเทพีหิมะกันเลยสำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครมีความคิดเห็นง่ายความสวยงามหรือว่าอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund เติมแล้วอย่าลืมกรอกโค้ด WK02 ประจำช่อง WineNight Gamer ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับบ๊ายบาย